Last together, last together. Three, two, one, let's go. Very divine, you're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get the climb, oh Lord, my baby.
ก็สวัสดีครับผมฟอร์ด อาร์นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย Everest Sport ตัวธรรมดา Battle ไม่มีแพ็กเกจตัวนี้ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าคันนี้ เขาแต่งอะไรบ้าง เนาะไป let's go
You gon' make me lose my cool. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter. What you really want? Come on. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter.
นี่เป็น Everest Sport ไม่บวกแพ็กเกจนะครับ ตัวสปอร์ตธรรมดา ได้ข่าวว่าตอนนี้เลิกผลิตแล้วด้วย เหลือแต่เป็นตัวสปอร์ตแพ็กเกจ ล้วนๆ คันนี้ก็ เป็นสีขาวมุกนะฮะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากมาย ปึ๊บนี่ครับ ล้อแม็ก เป็นแม็กขอบ20ครับตัวนี้ แต่งเป็นชุดวิกเตอร์รอบคัน กระจังหน้าก็จะเป็น นี่ เขาเรียกกันลอนดอนแต่ผมเรียก F น้ำเงินแดง ตัวนี้เนี่ยหอติดข้างบน เอเวอเรสต์ตัวหนังสือ สวยงามปราดเปรื่อง wrap หลังคาด้วยครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ต two-tone แล้วก็คุมดำด้วย สีดำเงา ก็จะมีเป็น ตัวครอบตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็ข้างบน เป็นของ standard รู้ๆกันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ดูข้างหลังเลยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังฮะก็เป็นตัวนี้ครอบไฟท้าย สปอร์ตนี่ชุดวิกเตอร์เป็นท่อปลายท่อ แปดเหลี่ยมนะครับ เลข8รุ่งเจริญออโต้กรุ๊ป สวยงาม ว้าวว้าว ครับผม ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ ตัว เดิมๆนี่ครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย นี่คุมดำ สมัยก็ สติง ก็ให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ โปรโมชั่นแคมเปญแต่ละ ทุกคนลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ ชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาคุยกันได้ ตัวนี้ก็เป็นยางใส่ยางโตโยต้าครับเอเวอเรสต์ ไม่มีคำว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเขิน เขินได้ไงอ่ะ รถแพง นี่ไฟหน้าสีแคมป์ สวยงาม นี่แหละครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ครับ ผม ชนวัฒน์มณีเงิน หรือว่า ฟอร์ดอาร์ตนั่นเอง เร็วๆเลยเนี่ย เวลาน้อยรีบถ่าย ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0959381989 นะครับ ประจำการอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขาคลองหลวง รถที่ว่าหล่อ เซลล์หล่อรถอีก จ้าปุ๋ยปุ๋ย ก็ <coughs> จาก ทราบ โปรโมชั่นแคมเปญปีใหม่แล้วครับ ก็สิ่งดีๆมีเยอะครับ ทักเข้ามาถามมาคุยกันได้ครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร ร้อน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้กับเจ้าตัว Everest sport ตัวนี้ มันรายละเอียดมากมายเลย เต็มเลยเห็นปะ ในร้านข้างหลังมีเยอะเลย ก็อย่าลืมนะครับ โทรมาสอบถาม โปรโมชั่นแคมเปญ การออกรถใช้อะไรบ้าง ชอบแต่งแบบไหน 0% หรือซับดาว เรียกกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามมาได้ เรายินดีบริการดุจครอบครัว สำหรับวันนี้ผม ธนวัฒน์มณีเงิน หรือว่าฟอร์ดอาร์นั่นเอง ขอลา ท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามาแวะดูผมบ้าๆบอๆ ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ